สวัสดีครับ ใหญ่ Techchill กฤดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกระเป๋ากล้องก็จะเป็น Tenba Cooper สิบสาม Slim นะฮะเจ้ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าออกแนว Luxury นิดๆนะฮะเป็น Messenger Bag นะครับตัวกระเป๋าเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Tenba เนี่ยเป็นกระเป๋าแบรนด์ที่ทำกระเป๋ากล้องมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับพรีเมียมหน่อยๆนะครับตัวกระเป๋าเนี่ยนะฮะด้วยที่บอกว่ามันเป็น Luxury Camera Bag เนี่ยก็คือตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ยดีไซน์ของเขามันจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าคุณสามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง casual นะครับไปเที่ยวสบายๆก็หิ้วกระเป๋าใบนี้ไปได้ หรือว่า ใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตนะครับ แต่งตัวเป็นทางการเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอากระเป๋าใบนี้เนี่ยติดไปได้ด้วย แล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยก็ดูไม่เหมือนกับเป็นกระเป๋ากล้องมากนักนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็น Luxury Bag แต่ว่าการดีไซน์เนี่ยนะครับฟังก์ชันของกระเป๋ากล้อง Professional เนี่ยยังมีอยู่ให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการ access หรือว่าการ หยิบกล้องหยิบอุปกรณ์ออกมาใช้ หรือว่าในแง่ของฟังก์ชันการใส่ของจุกจิกนู่นนั่นนี่นะครับเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตัววัสดุของเขานะครับวัสดุเนี่ยนะฮะจะเป็น Please Wax Cotton Canvas นะครับก็จะเป็นวัสดุกันน้ำนะฮะจับแล้วค่อนข้างที่จะนุ่มนะฮะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งกระด้างหรือว่าดู จริงจังเกินไปนัก คือมันไม่ใช่เป็นฟอร์มแบบประเภทแข็งๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมานะครับแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับด้านล่างของเขาเนี่ยมันจะเป็นหนังนะฮะเป็นหนังแท้เลยนะครับซึ่งหนังตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น full grain leather นะครับของอเมริกานะฮะก็ข้อดีของเจ้าหนังเนี่ยก็คือเวลาที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยหนึ่งมันค่อนข้างทน เวลาที่เราเอาไปวางบนพื้นที่มันสกปรกพื้นที่มันเปื้อนหรือว่าวางบางทีเนี่ยนะครับเราต้องวางกระเป๋ากับพื้น ก็สามารถจะวางได้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดออกได้ง่ายนะครับมันจะไม่เปื้อนมันจะไม่ซับน้ำขึ้นมานะครับตัว ซิปของเขาก็จะเป็นซิปสไตล์แบบคลาสสิกอะนะฮะคือซิปก็จะเข้ากับสไตล์ของกระเป๋านะครับคือออกแนว คลาสสิก luxury นิดๆนะฮะตัวซิปเนี่ยจะเป็นซิป วาย เค เค นะครับแล้วก็หุ้มหัวซิปด้วยหนังนะครับก็ทำให้เวลาที่เราจะรูดซิปออกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจับถือได้ง่ายคือไม่ต้องมานั่งควานหาว่าหัวซิปมันอยู่ตรงไหน หรือว่าจุดต่อมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยนะครับมันทำอะไรได้บ้างครับ มาดูที่ฟังก์ชันของตัวกระเป๋ากันบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเวลาที่เปิดกระเป๋าเนี่ยนะฮะกระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันจะมี flap ด้านหน้าแบบนี้นะครับก็ยกเปิดขึ้นมาเป็น Velcro นะฮะแต่ว่า Velcro ตัวนี้อ่ะบางคนจะบอกว่าเสียงมันดัง บางทีเราอยู่ในห้องประชุม หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้อยากให้เวลาที่เปิดกระเป๋าแล้วชาวบ้านหันมามองหมดเนี่ยนะครับ ตัวกระเป๋า Tenba ตัวนี้มันมี Silent Mode ให้ด้วยนะฮะซึ่ง Silent Mode นะครับไม่ใช่เป็นรุ่นนี้รุ่นแรกที่เพิ่งมีรุ่นอื่นก็มีแต่ว่ารุ่นอื่นหรือยี่ห้ออื่น Silent Mode ของเขาเนี่ยคือการใช้ผ้านะครับหรือใช้อะไรเนี่ยมาปิดตัว Velcro ตัวนี้ ซึ่งก็จะทำให้ Velcro ตัวนี้มันใช้งานไม่ได้ มันมันไม่ใช้งานเวลาปิดลงไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกี่ยว มันก็เลยไม่มีเสียงนะแต่ว่าตัว Tenba Cooper เนี่ยพัฒนาไปมากกว่านั้นคือ Velcro คุณยังใช้งานได้ปกติ แต่ว่าเวลาที่คุณจะใช้ Silent Mode ของเขานะครับคุณดึงลงแล้วค่อยเปิดนะฮะ มันก็จะทำให้เสียงเนี่ยมันเงียบขึ้นนะครับ ลองเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้ผมเปิดปกตินะนะฮะเสียงมันจะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใช้เป็น Silent Mode นะครับ ดึงลงมาแล้วก็ยกอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเปิดให้แล้วก็เสียงเนี่ยก็จะไม่ได้ดังหนวกหูชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็เวลาที่เปิดมาเนี่ยด้านในของเขามันจะมีซิปอีกชั้นหนึ่งนะครับซิปตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซิปที่สามารถรูดปิดได้นะครับ เอาไว้หนึ่งคือเพิ่มความปลอดภัยนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า เวลาที่ฝนตกหรือว่ามันมีน้ำสาดเนี่ยนะครับไอตัวซิปตัวนี้ก็จะช่วยกันน้ำได้อีกชั้นหนึ่งนะฮะตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับคือนอกจากที่เราจะใช้เปิดฝาแบบนี้เพื่อที่จะหยิบของแล้ว เรายังสามารถที่จะเปิดจากช่องด้านบนได้ เป็นเหมือนกับช่องทางด่วนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราปิดซิปอันที่สองเอาไว้ มันก็เหมือนกับเราจะต้องรูดสองชั้น ซึ่งลำบากส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ก็คือผมจะรูดซิปตัวนี้ปล่อยเอาไว้เลยนะครับ ยกเว้นว่าในกรณีที่เราต้องการ เพิ่มความปลอดภัยหรือในกรณีที่เรากลัวว่าของเนี่ยมันจะเทออกมา มันจะหล่นออกมานะครับ แล้วก็ใช้เป็นไอช่องทางด่วนเนี่ยไอช่องด้านบนเนี่ยนะครับ เป็นการหยิบของก็สามารถที่จะหยิบกล้องหยิบเลนส์อะไรได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ รวมถึงว่าตัววัสดุที่มันเป็นวัสดุกันน้ำนะครับ คือผ้าตัวนี้เป็นผ้ากันน้ำนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยมันจะมี flap สองอันเนี้ยนะครับ เป็น flap กันน้ำกันน้ำเข้าทางซิปของช่องทางด่วนของเขานะฮะ ก็เรียกว่าออกแบบมาเพื่อกันน้ำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะ เขายังมีตัว cover sheet กันน้ำนะครับ cover sheet กันน้ำของเขาก็มีความพิเศษ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของ cover sheet อีกทีหนึ่ง มาดูช่องข้างในก่อนดีกว่า ช่องของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัว Tenba Cooper เนี่ยนะฮะ ช่องมาให้มาเยอะมาก คือเรียกว่าคุณใส่ทุกอย่างที่คุณนึกอยากจะใส่เนี่ยลงไปได้ มีข้อแม้อย่างเดียวคือตอนหาเนี่ยหามันให้เจอว่าใส่ไปช่องไหน เพราะว่าช่องเล็กช่องน้อยเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า มันสามารถที่จะจัดอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยของเราให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางได้นะครับ ก็จะมีช่องกระเป๋าด้านหน้าอยู่ สอง อันนะฮะตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งปกติก็ใส่ power bank นะครับ แล้วก็อย่างด้านนี้เนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับเสียบพวกปากกานะฮะ ก็เสียบปากกาได้หรือว่าเราจะพกไฟฉายนะครับ ก็เสียบไฟฉายแบบนี้ก็ได้นะครับ เสียบเอาไว้แล้วก็ด้านบนเขาจะมีซิปมาให้อีก ซึ่งข้างในเนี่ยนะฮะก็จะมีแบ่งเป็น organizer เป็นช่องๆอีกเหมือนกัน ก็เอาไว้ใส่พวกแบตเตอรี่ใส่ฟิลเตอร์ใส่ กุญแจนะครับ ใส่นู่นนั่นนี่เนี่ยก็ใส่ได้อีกเยอะเลยนะครับ ส่วน ด้านข้างนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ ก็คือด้านข้างของเขาเนี่ยนะฮะด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะมี สายเกี่ยวนะครับ เป็นสายหนังเลยนะฮะ เอาไว้ติดพวกเพานะครับ พวกเลนส์เพาพวกกระเป๋าใส่แฟลชเราก็สามารถที่จะติดตรงนี้ได้ หรือด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกระเป๋าแบนๆแบบนี้ ซึ่งเอาไว้ใส่พวกโทรศัพท์มือถือใส่อะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่ขวดน้ำหรือใส่อะไรที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยรูดซิปขยายออกมา มันสามารถจะขยายออกมาได้ มันใส่ไม่ได้แม้กระทั่งอย่างเลนส์แบบเนี้ยนะครับ บางทีเรารีบๆนะฮะเราก็เอาเลนส์ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ก็ทำให้มันสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นด้านข้าง ซึ่งก็มีมีทั้งสองข้างเลยนะนะครับ ตัวกระเป๋าด้านข้างแบบนี้มีให้ทั้งสองข้างเลย จริงๆเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบนะ แล้วก็หลังๆเนี่ยเวลาที่เลือกซื้อกระเป๋าเนี่ยอย่างแรกที่ดูคือว่าดูว่ามันมีช่องเสียบขวดน้ำไหมนะครับเพราะปกติเวลาเดินถ่ายภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่า บางทีหิวน้ำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไอ้กระเป๋าแบบเนี้ยมันไม่รู้จะเอาขวดน้ำไปไว้ตรงไหน จะถือมันก็ไม่มีมือสำหรับจะถ่ายภาพนะฮะแต่ว่าไอ้กระเป๋าที่มันมีช่องเสียบขวดน้ำด้านข้างเนี่ยก็จะทำให้สะดวกมากขึ้น ด้านหลังของเขานะครับ กระเป๋าตัวนี้เนี่ยมีช่องสำหรับใส่ Notebook ได้นะครับ ก็ใส่ Macbook สิบสาม นิ้วได้สบายๆนะฮะ นะครับก็ MacBook Pro สิบสาม นิ้วนะฮะใส่ด้านหลังตรงนี้แล้วก็ การที่แยก Notebook มาอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับหนึ่งคือมันจะไม่ไปเบียดกับตัวกล้อง อย่างที่สองเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าเขาออกแบบไว้ในกรณีที่ว่าเรา เดินทางนะฮะผ่านสนามบินเนี่ยเราจะต้องเอา Notebook เนี่ยออกมาเข้าเครื่องสแกนนะครับไอกระเป๋าที่มันออกมาอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะครับมาอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะหยิบ Notebook เนี่ยออกมาเข้าเครื่องสแกนได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมาลื้อกระจัดกระจายนะครับก็แค่เปิดช่องด้านหลังแล้วก็ หยิบ Notebook ออกมาเข้าเครื่องสแกน นอกจากนั้นนะครับเวลาที่เราเดินทางเนี่ยไอกระเป๋าตัวเนี้ยมันมีช่องสำหรับเสียบ trolley นะครับเราสามารถที่จะเสียบไอกระเป๋าลากนะฮะ ก็ช่วยให้ไม่ต้องมานั่งสะพายแล้วก็ลากกระเป๋าด้วยนะครับ อันนี้ก็เสียบเอาไว้เลยก็สะดวกมากขึ้นในการเดินทางครับ มาเรื่องของการใส่กล้องกันบ้างนะฮะเพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นกระเป๋ากล้องแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องของการใส่กล้องเนี่ยก็คงดูแปลกๆนะครับตัว Tenba Cooper สิบสาม Slim ตัวนี้นะมันจะเป็นกระเป๋าที่ดีไซน์เอาไว้ใส่พวกกล้อง Mirrorless หรือว่าเป็น DSLR ที่ตัวไม่ใหญ่นะฮะ กระเป๋าด้านในของเขาเนี่ยมันจะเป็น insert นะครับส่วนที่ใส่กล้องเนี่ยจะเป็น insert ซึ่งเราสามารถจะดึงแยกออกมาได้ มีช่องเอาไว้ให้ใส่พวก อุปกรณ์ได้ด้วยนะครับสองช่องด้านหน้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ insert ของเขาเนี่ยนะครับตัว partition เนี่ยมันจะเป็น partition สามารถ แบ่งได้นะครับแล้วก็จัดอุปกรณ์ได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับการใส่ของเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็สามารถจะประเภท อย่างชุดนี้นะครับสามารถจะใส่ลงไปได้สบายๆก็คือมีกล้องนะครับมีเลนส์สามตัว หนึ่ง สอง สามนะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยเลนส์เป็นพวกเลนส์ tele ตัวยาวๆอย่างพวก เจ็ดสิบสองร้อย ก็สามารถจะใส่ลงใน insert ตัวนี้ได้รวมถึงได้ compact อีกหนึ่งตัว หรือว่าถ้าใครมีอย่างพวกไมโครโฟนหรือว่ามีแฟลชก็สามารถจะจัดเข้าไปอยู่ในนี้ได้นะครับก็ partition ของเขาเนี่ยก็ใส่มาให้เยอะเหมือนกันหมายความว่าคือคุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุกแผ่นนะครับแต่ว่าในนี้มีมาให้หลายแผ่นเลยทีเดียวก็อยู่ที่เราจะจัดเลยครับว่าอยาก ได้ดีไซน์การวางกล้องของเราแบบไหนนะฮะแล้วก็ พอมันเป็น insert แบบนี้นะครับบางครั้งเราไม่อยากจะ เอากล้องไปนะครับหรือว่าจะใช้เจ้ากระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋า ใส่เอกสารปกติเราก็ดึง insert ตัวนี้ออกก็จะกลายเป็นกระเป๋าใส่เอกสารปกติละนะฮะก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวดีแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับที่บอกว่ามัน วัสดุกันน้ำเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเขาจะมีตัว cover sheet กันน้ำมาให้นะครับก็จะเป็น ซองแบบเนี้ยนะครับใส่มาให้แล้วก็ ดึงออกมาได้นะครับตัว cover sheet เนี่ยมี กิมมิคด้วยนะมีฟังก์ชันก็คือว่าตัว cover sheet เนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะมีสีเงินนะฮะกับสีดำ มันคลุมได้สองด้าน เขาบอกว่าเอาไว้ในกรณีที่ว่าเราอยากอย่างเช่นเดินตอนกลางคืนนะครับหรือว่าเดินอยู่ในป่าหรืออะไรประมาณนี้พูดง่ายๆว่าอยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นเรานะครับเห็นกระเป๋ากล้องเอาด้านสีเงินเข้ามานะครับเอาด้านสีเงินเนี่ยมาคลุมมันจะเป็นสีเงินสะท้อนแสงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ใน ป่าหรือว่าอยู่ตามถนนตอนกลางคืนนะครับก็สามารถจะสังเกตเห็นเราได้ง่ายแต่ถ้าบอกว่าไม่อยากให้ใครสนใจเรานะครับอยากจะ เงียบๆนะฮะซุ่มๆหน่อยนะครับก็คลุมเป็นสีดำซะนะครับก็เลือกได้ครับว่าจะใช้เป็นด้านไหนนะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่น่าสนใจแล้วก็ตัว cover sheet แบบนี้ค่อนข้างชอบคืออย่างกระเป๋าบางยี่ห้อเนี่ยเวลาที่เราใส่ cover sheet หรือว่าเขามี cover sheet มาให้เนี่ยมันจะติดอยู่กับตัวกระเป๋าตลอดเวลาเลยเราไม่สามารถที่จะแยกออกมาได้นะครับซึ่งโอเคละบางคนจะบอกว่ามันไม่หายแต่ว่าสิ่งที่มันมันน่าเบื่อก็คือเวลาที่เจ้า cover sheet ตัวนี้มันเปียกแล้วเราจะเอากระเป๋าออกไปใช้จะยัดเก็บเข้าไปเลยมันก็ เข้าไปเปียกอยู่ในนั้นนะฮะ จะถอดออกไปเพื่อจะแขวนผึ่งลมให้มันแห้งก็ทำไม่ได้ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถจะแยกออกจากกระเป๋าได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ cover sheet เปียกแล้วเราอยากจะเอากระเป๋าไปใช้ เราก็สามารถจะเอาไอ้ตัว cover sheet ตัวนี้เนี่ย ตากเอาไว้ได้ มาดูฟังก์ชันอื่นกันบ้างนะครับ ในเรื่องของความแน่นหนาของกระเป๋ากล้อง เพราะว่าเวลาที่เลือกซื้อกระเป๋ากล้องเนี่ยนะผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยสิ่งแรก ๆ ที่ควรจะต้องดูนอกจากหน้าตาความสวยความหล่อของเขาหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานแล้วเนี่ยนะครับอีกจุดสำคัญก็คือในเรื่องของสายสะพายกับหูนะฮะตัว Tenba เนี่ยเขาบอกว่าเขาเน้นในเรื่องของความแข็งแรงของสายสะพายกับหูนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องห่วงว่าสะพายสะพายไปแล้วอยู่ดีๆสายสะพายมันจะหลุดหรือว่าตัวหูหรือห่วงเนี่ยมันจะหลุดหักออกมาทำให้กระเป๋ากล้องเราตกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ความแข็งแรงค่อนข้างดีมีหูหิ้วแบบนี้เราสามารถถอดหูหิ้วได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็ปลดตัวนี้นะครับแล้วก็สายสะพายเนี่ยสังเกตคือตัวสายเนี่ยนะครับไม่ได้ใหญ่จนเกะกะคืออย่างบางทีเนี่ยสายใหญ่ๆมากๆเนี่ยนะครับเวลาเราสะพายก็รู้สึกว่ามันมันแข็งแล้วมันเจ็บแต่ว่าแบบนี้เนี่ยนะฮะเส้นมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็การเย็บของเขาเนี่ยนะครับตัวนี้เราสามารถปรับสั้นยาวได้แล้วก็การเย็บของเขาเนี่ยมันลงไปถึงก้นกระเป๋าเลยนะฮะซึ่งการรับน้ำหนักความแข็งแรงเนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้นคืออย่างกระเป๋าบางใบบางรุ่นนะครับ สายเนี่ยเขาจะเย็บเอาไว้แค่ตรงหูข้างๆตรงเนี้ยนะครับน้ำหนักเนี่ยก็จะมาอยู่แค่ตรงนี้นะฮะมันไม่ได้กระจายน้ำหนักนะครับใช้ไปยาวๆเนี่ยโอกาสขาดตรงนี้เนี่ยมันก็มีแต่ว่าเจ้าตัว Tenba Cooper ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าสายเนี่ยการรับน้ำหนักของเขาเนี่ยเขายาวลงมาถึงก้นกระเป๋าเลยนะครับตัวสายมี shoulder pad มาให้ด้วยซึ่งเราสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับตัว shoulder pad shoulder pad ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างนุ่มเลยนะแล้วก็เขามีตัว พิมพ์เป็นซิลิโคน กันลื่นนะเวลาที่เราสะพายเนี่ยมันก็จะไม่ได้ลื่นหลุดออกจากบ่าของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น cotton canvas เหมือนกับตัว กระเป๋านะครับเป็นวัสดุเดียวกันนะฮะแล้วก็เรื่องของน้ำหนักของกระเป๋านะครับน้ำหนักเองเนี่ยก็ไม่ได้มากนะฮะเวลาที่ใส่อุปกรณ์ครบๆนะครับรวมถึง Notebook ก็ยังสะพายได้สบายๆต้องบอกว่ายกประโยชน์อย่างหนึ่งให้ตัว shoulder pad ด้วยนะฮะตัว shoulder pad ตัวนี้เนี่ยมันมีตัวรับน้ำหนักนะฮะแล้วก็กระจายน้ำหนักได้ค่อนข้างดี ก็ลองดูครับสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าที่มันดูไม่เป็นกระเป๋ากล้องมากนักนะฮะแล้วก็สามารถจะใช้งานได้ทั้งวันทำงานแล้วก็วันไปเที่ยวนะครับใส่อุปกรณ์ได้ครบๆนะฮะมีฟังก์ชันการทำงานไม่ว่าจะเป็นอย่าง Silent Mode นะครับเป็นตัวโหมดที่เปิดไม่ให้มีเสียงหรือว่าจะเป็นช่อง Quick Access ที่สามารถที่จะหยิบเลนส์หรือว่าอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วรวมถึงว่ามีช่องใส่ ขวดน้ำด้านหลังนะฮะใส่ Notebook สิบสาม นิ้วได้นะฮะก็เจ้าตัว Tenba Cooper สิบสาม Slim ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Techchill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ